สวัสดีครับทุกคนที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอในคลิปนี้นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกตัวบอทคริปโตเคอเรนซีนะครับ โดยบอทตัวนี้เป็นบอทที่ผมชื่นชอบนะครับ ที่ใช้งาน ปัจจุบันนี้ก็ยังคงใช้อยู่นะครับ เป็นบอทที่เอาไว้เทรดกับตัวเว็บ Binance นะครับ เว็บ Binance ก็คือเว็บ ที่ เอาไว้เรา แลกเปลี่ยนซื้อขายคริปโตเคอเรนซีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสกุลเงินต่างๆไม่ว่าจะเป็นเหรียญ BNB เหรียญ Bitcoin เหรียญ Ethereum หรือว่าเหรียญ Filecoin หรือว่าเหรียญอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันมี list ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ Binance เป็นเว็บอันดับหนึ่งของโลกนะครับ ที่ มีการเปิดให้ผู้ใช้งานเนี่ยได้ทำการซื้อขายแลกเปลี่ยนเงินตราสกุลเงิน คริปโตเคอเรนซีนะครับ ซึ่ง ปกติแล้วเนี่ยผมจะชอบเล่นที่ Bitkub มากกว่า เพราะว่าเราสามารถที่จะโยกเงินหรือว่าเปลี่ยนเป็นเงินบาทได้ค่อนข้างเร็วใช่ไหมครับ แต่ว่า 2-3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยวงการคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมีคนในประเทศไทยเราเนี่ยเข้ามาค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับทำให้เว็บ Bitkub เนี่ยมันรับไม่ไหว แล้วบางฟีเจอร์มันก็ปิดไม่ให้นักพัฒนาอย่างผมเนี่ยพัฒนาตัวบอทเข้าไปเล่นนะครับ เข้าไปลงทุนหรือว่าเข้าไปเทรด ผมจึงเสาะแสวงหานะครับ <coughs> ตัว API ใหม่นะครับ ที่สามารถนำไปใช้งานได้ก็มีเว็บ Binance ซึ่งผมก็ได้ไปศึกษามาเนี่ยพบว่า ฟังก์ชันต่างๆเนี่ยมันก็มีค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็มีเยอะกว่า Bitkub รวมไปถึง เขาเรียกว่าอะไรอะ volume นะครับของเว็บเนี่ยมันค่อนข้างเยอะนะครับ เวลาเราทำการส่งคำสั่งออเดอร์ไปเนี่ยให้บอทส่งคำสั่งออเดอร์ไปเนี่ยมันค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะครับ เป็นแบบคล้ายๆแบบเรียลไทม์ได้เลยนะครับ ซึ่ง โอเคผมก็คงจะมาพัฒนา ในส่วนของ Binance ไปก่อนนะครับ รอทาง Bitkub พร้อมที่จะใช้งานเปิด API มาครับ ผมถึงจะกลับไป พัฒนา ที่ Bitkub ต่อนะครับ เพราะว่า ผมก็เข้าใจแหละครับ เพราะว่าถ้าเป็น Binance เนี่ยเพื่อนๆบางคนอาจจะยุ่งยากในการสมัคร แล้วก็ยุ่งยากในการโอนเงินนะครับ เพราะว่าทาง Binance เนี่ยมันมี P2P Trading นะครับ แล้วก็ Credit Card ซึ่ง Credit Card เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะยากนะครับในการที่จะโอนเงินเข้าไปที่ Binance เพราะว่าธนาคารแห่งประเทศไทยยังไม่รองรับนะครับ ยังปิดกั้นอยู่ไม่ให้เราโอนเงินออกนอกประเทศนะครับ ส่วน P2P Trading อ่ะคือการซื้อเหรียญแบบ ตัวต่อตัวครับ ก็คือ ถ้าใครต้องการที่จะเอาเหรียญมาขายเนี่ยก็สามารถตั้งออเดอร์ขายได้เลยนะครับ ซึ่งมันก็มีสกุลเงินต่างๆ มากมายให้เราได้เลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสกุลเงินไทยบาท THB ซึ่งสกุลเงินไทยบาทเพื่อนๆก็ไปดู rate ราคาเอานะครับว่า คนไหนที่เขาปล่อยราคาสมเหตุสมผลนะครับ ก็เข้าไปเลือกซื้อได้ ก็ใน Binance ผมคิดว่าน่าจะปลอดภัยในระดับหนึ่งครับ ผมก็ซื้อมาก็ร่วมๆหลายหมื่นแล้วก็ไม่มีปัญหาใดๆเลยนะครับ ยังไม่เคยเจอปัญหาอะไรเลย นะครับ ก็สามารถไปเลือกซื้อได้นะครับ หรือว่าจะไปซื้อที่ Bitkub แล้วก็โอนเหรียญ Binance หรือว่าโอนเหรียญ XRP เข้ามาที่ Binance เพื่อมาเปลี่ยนเป็น USDT ที่หลังก็ได้ แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ต้องไปศึกษา หาวิธีนำเอา ตัวเงินเราเนี่ยมาลงที่ Bitkub เอ้ยที่ Binance ให้ได้นะครับ โอเค ส่วนต่อมาก็คือ Binance เนี่ย ถ้าเพื่อนๆสมัครเรียบร้อยแล้วเนี่ย ผ่านการ Verify ต่างๆ เรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้เพื่อนๆทำการเติมเงินครับ เข้าไปที่ Wallet ของเพื่อนๆนะครับ จะเป็นเท่าไหร่ก็ได้ แต่ขอเป็นสกุลเงิน USDT นะครับ ก็คือดอลลาร์ ตอนนี้ผมเตรียมไว้ที่ 90 ดอลUS ดอลลาร์จริงๆผมเตรียมไว้100ครับ แต่ว่าผมมีการเอามา test bot เอามา เข้าออกของออเดอร์ส่งผลให้ผมเสียค่า fee ไปค่อนข้างเยอะนะครับ คือผม test bot ด้วยไง มันก็เลยทำให้ เงินมันสูญหายไปบ้างบางส่วน แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวพอเรา test เรียบร้อยทำเรียบร้อยแล้วก็จะ run ยาวๆแล้ว คือถ้าไม่ย้ายไปจาก Bitkub ก็คงดีนะ มันต้องมาเริ่มใหม่หมดเลย โอเค ก็ USDT ผมเตรียมไว้ 90 ดอลลาร์นะครับ ตัวนี้ก็คือเพื่อนๆสามารถที่จะไป deposit นะครับ จากที่อื่นๆได้ หรือว่าจะไปเทรดมาก็ได้นะครับ ก็ศึกษาจาก YouTube ช่องอื่นได้นะครับ วิธีเติมเงิน USDT เข้ามานะครับ เมื่อเพื่อนๆเตรียมเงินไว้แล้วเนี่ย ก็ดู available balance ให้ดีนะครับ ว่ามีเท่าไหร่ total มีเท่าไหร่นะครับ เราจะต้องไปทำการเปิดบอทอีกทีหนึ่ง ส่วนต่อมา ที่จะก่อนจะใช้งานบอทได้เนี่ย ต้องมี ตัวAPI Management เนี่ยหน้าเนี่ยสำคัญนะครับ เพื่อนๆจะต้องทำการไปเปิดใช้งานตัว API Management นะครับ ให้เพื่อนๆทำการสร้าง Label API Key นะครับ เป็นชื่ออะไรก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมขอตั้งชื่อเป็น Python Bot 2 แล้วกัน เมื่อตั้งชื่อ Python Bot 2 แล้วให้กด Create API ได้เลยนะครับ เมื่อ Create API เพื่อนๆก็ให้ กด send code พวก Phone Verification Code นะครับ จะส่งรหัสมาให้ทางมือถือ แล้วก็อีเมล Verify ครับ Verification Code ในอีเมลนะครับ แล้วก็มี Google Verify อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะกำหนด Security ยังไงนะครับ ในเว็บ Binance ก็ใส่พวก Security Code ให้หมดนะครับ เมื่อใส่หมดแล้วเนี่ย กด Submit ไปเนี่ย ตัวเว็บ Binance ก็จะทำการ generate API key มาให้นะครับ API key ชุดนี้ก็จะเป็นชุด ที่เป็น ภาษา อ่านไม่ออกนะครับ ยาวมากเลยให้กด copy ไว้นะครับ แล้วก็เตรียมมาไปใส่ในโซนของ API key ส่วน Secret Key เนี่ย มันจะโชว์แค่กรณีเราสร้างครั้งแรกนะครับ ครั้งเดียว เมื่อเรากดปิดแล้วเปิดใหม่เนี่ยตัว Secret Key มันจะโดน blank ไว้ โดนปิดไว้นะครับ เราไม่สามารถที่จะเปิดดูได้ ถ้าเราไม่ได้ Copy เก็บไว้เนี่ยตัว Secret Key เนี่ยเพื่อนๆต้องมา generate create API ใหม่นะครับ ก็ประมาณนั้นก็ให้ Copy API Key กับ Secret Key ออกไปนะครับ โอเค ซึ่งตัวบอทผมเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้ description นะครับ ตัวบอทเนี่ยเมื่อเปิดไฟล์ออกมาเนี่ยก็จะเจอตัว Binance Dogecoin Bot เวอร์ชัน1นะครับ แล้วก็มี configuration เหมือนเดิมนะฮะ ที่สำคัญนะครับตัวบอทของผมเนี่ยไฟล์ configuration เนี่ยสำคัญมาก เพื่อนๆต้องเข้าใจแล้วก็เข้าใจอย่างถูกต้องนะครับ ไม่นั้นมันจะมีผลต่อเงินลงทุนของทุกคนนะครับ เมื่อเปิดไฟล์ configuration ออกมาเนี่ย จะพบว่าจะมีส่วนของช่องที่ให้เติมนะครับ ก็คือ Binance API Key ก็ไป Copy มาใส่นะครับ แล้วก็ Binance API Secret Key ก็เอามาใส่ แล้วก็มี Line Token อันนี้ก็แนะนำไม่ใช้นะครับ ไป generate ตัว Line Token ที่ Line Notify ได้เลยนะครับ แล้วก็มี Twitter URL ตัวนี้คืออะไรเดี๋ยวจะอธิบายให้คราวหลังนะครับ แล้วก็ amount นี่ก็คือจำนวนเหรียญ US ดอลลาร์ USDT ที่เราจะทำการเทรดนะครับ ผมแนะนำนะครับให้เทรดที่ประมาณ 80%ของเงินลงทุนเลยนะฮะ คือผมมั่นใจกับSignal ตัวนี้มากครับ มัน win rate ผมมาลอง test ดูแล้วครับ ที่ผมใช้งานมาเนี่ย win rate อยู่ที่ 100%เลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมถึง 100% Profit ต่อรอบนะครับ ผมชอบProfit อยู่ที่ 1.2 1.2 หมายความว่าอะไร หมายความว่าตัวบอทจะทำกำไรให้เราที่ 20%ของการเทรดในแต่ละครั้งนะครับ สมมุติถ้าเพื่อนๆตั้งค่า amount เป็น100เนี่ย ตัวบอทจะทำกำไรให้เพื่อนๆ20 ดอลลาร์นะครับ พูดง่ายๆคือมันจะเข้าไปเทรดจนได้เงินกลับมาอยู่ที่ 120 ดอลลาร์ ก็จะทำการออกจากตำแหน่งที่มันเทรดนะครับ แล้วก็ Keyword List คืออะไร เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังต่อไปนี้นะครับ ตัว Profit เนี่ย ถ้ายิ่งมากเรื่อยๆ เข้าใกล้ 100%เมื่อไหร่เนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะเสี่ยงนะครับ แต่ในความเสี่ยงก็ อาจจะมีความเป็นไปได้อยู่ในช่วงต้นนะครับ เพราะว่าราคาเหรียญ Dogecoin มันยังคงน้อยอยู่ เมื่อเทียบกับ Bitcoin ที่มันสูงไปละ การเพิ่มของราคายังมีระยะเปอร์เซ็นต์ที่ยังคงกว้างอยู่นะครับ ยังพอเป็นไปได้ แต่ผมแนะนำมือใหม่ทุกคนควรจะเริ่มต้นที่ 1.1 ไม่ก็ 1.2 นะครับกำลังพอเหมาะพอลุ้นนะฮะ โอกาสได้ 100%เลยอะถ้ามันมีสัญญาณมา ส่วน Twitter URL คืออะไร Twitter URL เนี่ยคือ Twitter ของคนที่ชื่อ Elon Musk Elon Musk คือใครเพื่อนๆคงรู้จักกันใช่ไหมครับ Elon Musk ก็คือบุคคลที่ มีชื่อเสียงทางด้าน การทำพวกรถไฟฟ้าใช่ไหมครับ พวกรถไฟฟ้าเทสลาหรือว่า SpaceX นะครับ ที่เขามีเทคโนโลยีอยู่ตอนนี้ครับ ซึ่งตอนเนี้ย Elon Musk อ่ะเขาก็มีการออกมาทวิตเตอร์เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีระยะหลังเนี่ยค่อนข้างบ่อยนะครับ ส่งผลให้ราคาเหวี่ยงในคริปโตเคอเรนซีอ่ะมัน หลังๆมาเนี่ยมันเป็นไปตาม Elon Musk เขาทวิตเตอร์มานะครับ ซึ่งผมก็ ใช้หลักการเนี่ยมาดักจับอย่างเช่น อันนี้คือทวิตเตอร์อันเก่านะครับ เมื่อปี 2020 ธันวา วันที่ 20 ธันวาครับ ก็จะเห็นได้ว่า Elon Musk ทวิตเตอร์ว่า one word Doge ผมก็จะเอาค่าที่เป็น keyword คำว่า Doge เนี่ย ในไฟล์ configuration เนี่ย อย่างเช่นคำเนี่ย Doge ทั้งตัวใหญ่และตัวเล็กเนี่ย ก็จะนำไปเป็น signal สำหรับการเข้าออเดอร์ใน Binance นะครับ สำหรับการเข้าออเดอร์เทรด แล้วก็อย่างเช่น คำว่า เนี่ย no high no low only Doge เนี่ย ผมจะเอาคำว่า keyword คำว่า Doge เนี่ย ไปทำการเทรดนะครับ ตาม Twitter ของ Elon Musk แล้วก็มันมีหลายคำ มันมีหลายอย่างที่ทาง Elon Musk เขาชอบทวิตนะครับ เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซี เพื่อนๆก็สามารถที่จะไป ดูย้อนหลังนะครับ แล้วก็นำมาไป หา keyword ที่เหมาะสมนะครับ ในการจะดึงเอาสัญญาณออกมาจาก Elon Musk นะครับ ซึ่ง Elon Musk เนี่ยเขาก็ ชอบ Dogecoin อยู่แล้วเนี่ย มันก็ส่งผลให้เราเนี่ย สามารถใช้เขาเนี่ยเป็น สัญญาณได้นะครับ ชั้นดีเลย ซึ่งผมลองเก็บตัวอย่างเก็บ ลองเทรดมาแล้ว เมื่อต้นปีเนี่ยค่อนข้างแม่นเลยฮะ 100%เลย เนี่ย อย่างเนี้ย Dogecoin Digital นะครับ Currency เติบโต 20% นะครับ หลังจากที่ Elon Musk ทวิตนะครับ เห็นไหม อันนี้ก็เป็นข่าวเมื่ออดีตนะฮะ ที่ผมทำการ run bot ไปช่วงนั้น แค่ Elon Musk ทวิตเตอร์ ทีเดียวนี่ โอ้โห Dogecoin กระโดด 20% นะฮะ แล้วก็มี ข่าวอื่นๆมากมายเพื่อนๆก็สามารถลองไป search หาเกี่ยวกับ Twitter Elon Musk ได้ครับว่าเขา ทำไมมาทำให้คริปโตเคอเรนซีเขย่าวงการนะครับ เนี่ยอย่างเช่น Dogecoin ผมก็เก็บ keyword คำว่า Dogecoin มาครับเนี่ย keyword Dogecoin แต่ถ้ามีการทวิตของ Elon Musk ว่า Dogecoin บอทก็จะทำการเข้าออเดอร์ ที่ Binance ให้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวผมจะเปิดหน้าตาของ Twitter Elon Musk ให้ดูนะครับ ก็ก๊อปลิงก์มาเลย นี่ก็จะเป็นหน้าตา ของ Twitter Elon Musk ซึ่งล่าสุดเขาก็โพสต์ I love art deco อะไรสักอย่างผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็มี Elon Musk ก็มีรีทวิตของ NASA นะครับ ช่วงนี้เขาก็เตรียมวางแผนที่จะไปดาวอังคารนะครับ มันก็เลย มีพวก SpaceX ค่อนข้างเยอะ ก็รอดูนะครับ ถ้ามี Signal มาเนี่ย เราได้กำไรแน่ๆครับ ของเนี่ย ตายตัวเลย โอเค ก็ประมาณนี้ ก็สรุปคร่าวๆนะครับ ก็ให้เพื่อนๆไปทำการ Copy ตัว API Key กับ Secret Key ที่ Binance นะครับ แล้วก็ให้ทำการโอนเหรียญเข้าไปนะครับ ที่จำนวนที่เพื่อนๆต้องการที่จะเล่นนะครับ ผมแนะนำก็ให้โอนเงินเข้าไปจำนวนหนึ่งนะครับ แล้วก็ ใช้ ประมาณ 90% อย่างเช่นโอนไป 100 เหรียญก็ให้เอามาเล่นที่บอท 90 เหรียญนะครับ เนื่องจากว่ามันมีค่า fee แล้วก็มี ค่ายิบย่อยนะครับในการเทรดมันอาจจะส่งผลให้ บอทคำนวณผิดพลาดแล้วมันจะทำให้เราไม่สามารถที่จะเข้าออเดอร์ได้ครับ ก็ safety gap ไว้ ให้กับบอทด้วยแล้วกันนะครับ โอนเงินไป 100% ก็เอามาเล่นบอทประมาณ 90% ครับอย่างมาก แล้วแต่ประยุกต์นะครับ อาจจะเล่น 50% ก็ได้แล้วแต่ครับ แล้วแต่จำนวนเงินที่เพื่อนๆยอมเสียได้ แล้วก็ที่สำคัญนะครับบอทของผมที่แจกไปทุกตัวเนี่ย ไม่การันตีผลตอบแทน ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่ว่าจะเสียไม่ว่าจะได้ อันนี้ผมทำมาเพื่อ แบ่งเบาภาระของทุกคนนะครับ ไม่จำเป็นต้องมานั่งเฝ้าคอม หรือว่าไม่จำเป็นต้องมานั่งเฝ้า Twitter ใครนะครับ หรือว่าไม่จำเป็นต้องมานั่งเทรดตลอดเวลานะครับ ผมแค่ บริการบอทให้กับทุกคนได้ใช้งานฟรีๆนะครับ เข้าถึงง่าย แล้วก็ขาย source code ด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการราคาก็ไม่แพงครับ 5,000 บาท โอเค ก็ประมาณนี้ ก็ ผมก็จะเซตค่าตามนี้แหละครับ ก็ตามที่ผมได้ทำการ เซตไปก็จะมี API key อ้อผมลืมบอกไป เดี๋ยวผมจะทำการทดลองให้เพื่อนๆดูนะครับว่า ถ้า Elon Musk ทวิตเนี่ย บอทมันจะทำงานยังไง ซึ่ง Elon Musk เนี่ยเขาทวิตก็จริงใช่ไหมแต่ว่า มันอาจจะไม่ มันนานๆทีก็เขาจะทวิต ซึ่งเราจะทำกำไร จากที่เขาทวิต ซึ่งเราก็ไม่สามารถควบคุมได้ แต่ผมจะลองจากบัญชี Twitter ของผมเองนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูว่าถ้าเกิดผม Twitter เกี่ยวกับ keyword ที่ผมทำการ list ไปเนี่ย มันจะบอทจะทำงานยังไงนะครับ ก็ เดี๋ยวผมขอเช็ค ไฟล์ configuration สักครู่นะครับ ตัวนี้ โอเคครับ ผมแก้ไขไฟล์ configuration ละ ในไฟล์ configuration ตัวนี้ผมทำการ แก้ไข Twitter link นะครับ เป็น Twitter ของผมเอง แล้วผมก็จะจำลองว่าผมเป็น Elon Musk โดยการทวิตข้อความว่า Dogecoin หรือว่า Moon นะครับ บอทก็จะทำงาน ก็พร้อมแล้วก็ให้เปิดตัวบอทขึ้นมาครับ แล้วบอทก็ทำการเปิดตัว Google Chrome ขึ้นมาตามสูตรนะฮะ ถ้ามี allow access ก็ให้กด allow access ไปได้เลยนะครับ บอทตัวนี้สามารถขยับหน้าจอได้ครับ ไม่ได้fix นะครับ สามารถ ลดขยายหน้าจอได้ตามใจชอบเลยนะครับจะเอายังไง เมื่อบอททำการเปิดมาเนี่ย บอทก็จะทำการ สแกนหา keyword คำว่า Dogecoin Dogecoin Moon นะครับ ตามที่เราตั้งในไฟล์ configuration นะครับ มันจะอ่านตัว Twitter ล่าสุดของ ลิงก์ URL เป้าหมายนะครับ ซึ่งมันอ่านได้เป็น อะไรวะเนี่ย เป็น Zoom Transaction Preset อะไรที่ผมเคยทวิตไปนานมากแล้ว Twitter ไม่ค่อยได้เล่นนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการลอง Twitter คำว่า Dogecoin เดี๋ยวผมจะเปิดตัว Binance ควบคู่ไปด้วยดีกว่า Binance อยู่ไหนอะ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะทำการเปิด หน้าต่าง Binance ไปพร้อมกันเลยครับ ในการเทรดจะให้เห็นภาพนะครับว่า บอทมันเข้าออเดอร์ยังไงนะฮะ ก็อย่างที่บอกนะครับ เราไม่จำเป็นต้อง หน้าต่างนี้ไม่จำเป็นต้องเปิดตลอดนะครับ ปิดก็ได้ไม่มีประเด็นนะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าต่างที่ไว้เทรดสำหรับ Binance นะครับ คู่เงินเราสามารถเลือกได้ ผมขอเลือกเป็น Dogecoin ต้องเป็นคู่เงิน Fiat นะครับ USDT โอเค ในหน้าเนี่ยทุกคนจะต้อง มันมีหน้าต่างการซื้อการขายหรือว่าการตั้ง sell limit stop limit ถ้าเกิดผมสอนเนี่ยผมคิดว่าคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับผมแนะนำให้เพื่อนๆไปศึกษาจาก กูรูท่านอื่นๆได้นะครับที่เขาสอน อยู่นะครับเขาเปิดสอนกันมากมายครับตอนนี้ คือหลักการของผมคือจะให้บอทมันซื้อราคาที่ Market นะครับถ้าเกิดมีการทวิตขึ้นมาครับของ Elon Musk เนี่ย บอทมันจะทำการหา keyword ตามเนี่ยถ้าเกิดเจอปุ๊บบอทจะเข้าออเดอร์ทันทีนะครับยิง API เข้าตรงๆไปที่ Binance แล้วส่งคำสั่งซื้อขายตามจำนวนเงินที่เราตั้งนะครับ ไปที่ราคาตลาดนะครับราคา Market Price เนี่ย แล้วก็ซื้อตามจำนวนไปจากนั้นบอทจะทำการตั้ง Sell Limit ไว้นะครับสำหรับกรณีที่ราคามันจะ บินไปตามบินขึ้นไปตามมูลขึ้นไปตาม Elon Musk ทวิตเนี่ย ถ้ามันถึง 20% เนี่ย บอทมันก็จะทำการปิดออเดอร์ให้เราทันทีโดยที่มันไปตั้งค่า sell limit ที่ตำแหน่ง 20% ของราคาณปัจจุบันที่มันเข้านะครับ ก็ประมาณนี้ มันจะใช้หลักการ sell limit นะครับคำนวณระยะแล้วก็ตั้ง target เป็น ระยะ 20% นะครับ หรือระยะกี่เปอร์เซ็นต์แล้วแต่เพื่อนๆไปตั้งครับไอ้ตรง 1.2 อ่ะอาจจะแก้เป็น 1.1 ถ้าเป็น 1.1 ก็ 10% นะครับ โอเค ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะลองส่งคำสั่งนะครับ ถ้าเกิดผมส่งคำสั่งไอ้ตัว Twitter เนี่ย ขึ้นมาตรงกับ keyword นะครับใน keyword list เนี่ย บอทก็จะทำการเข้าออเดอร์โดยจะมีออเดอร์ Open Order ติดอยู่ข้างล่างนะครับอัตโนมัติโดยที่ผมมันต้องทำการ กดไปที่ตัวเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ Twitter แล้วนะครับโดยการ Twitter ผ่านมือถือนะครับผมไม่ได้ Twitter ผ่านหน้าจอคอมพอดีคอมมันหน้าจอเต็มไปละ ก็เดี๋ยวผมจะทวิตคำว่า อะไรดี คำว่า Doge กัน Doge นะครับ Twitter ไปแล้วครับ เดี๋ยวรอมัน refresh สักครู่เพราะว่าผมให้มันจับทุกๆ10วินาทีนะครับ โอเคครับมาละ ปุ๊บเจอแล้วครับ Doge ปุ๊บบอทเจอแล้วครับ keyword ทำการซื้อแล้วฮะ ที่ราคาDoge ได้จำนวน210เหรียญนะครับ ก็จะมีออเดอร์ติดมาข้างล่าง แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้ตัว ถ้าเกิดเพื่อนใช้ Line Notification เนี่ย มันก็จะส่งคำสั่งซื้อขายมาให้เรานะครับ เป็นหลักฐานการซื้อขายนะครับ ว่าตอนนี้บอทได้ทำการเจอว่ามี keyword อยู่ในทวิตนะครับ แล้วก็ symbol นี่ก็คือคู่เงินนะครับ ก็คือเป็น Dogecoin USDT นะครับจำนวนที่ซื้อไปก็คือ 210.9 Dogecoin นะครับ แล้วก็ average price เราได้ราคาตลาดณตอนนั้นนะอยู่ที่ 0.379 เหรียญนะครับ แล้วก็มันก็ทำการวาง limit order sell อะที่ 0.453 เนี่ยประมาณเนี้ย คือคำนวณมาแล้วเนี่ย 20%ตามที่เราเซตค่าครับ คือมันจะวาง target ไว้สำหรับกรณีที่เหรียญราคาขึ้นไปนะครับ เมื่อเหรียญราคาขึ้นไปจาก 0.37 เนี่ย ถึง 0.453 เมื่อไหร่เนี่ย 0.455 เนี่ย ออเดอร์ตรงเนี้ยมันก็จะปิดนะครับ เราก็จะได้กำไรไปเลย 20%ถ้าเพื่อนๆลงเงินไปที่ 100 US ดอลลาร์เนี่ยเนาะเพื่อนๆก็จะได้กำไรกลับมาที่ประมาณ 20 US ดอลลาร์อาจจะไม่ถึง 20 เพราะว่ามันจะมีค่า fee ของการเทรดนะครับ ก็ประมาณนั้นแหละฮะ29 กว่า หลักการก็มีแค่นี้ แล้วบอทก็ทำการ refresh รอคำสั่งจากรอสัญญาณจากทาง Elon Musk อีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเขามีการทวิตใหม่บอทก็ทำการเข้าออเดอร์ใหม่นะครับ ก็แนะนำเพื่อนๆไป test ดูนะครับ ไปทดลองดูจากเงินสัก100 ดอลลาร์ก็ได้ ไป test ดูนะครับ ว่ามัน work ไหม แต่ผมอะ test มาแล้ว เมื่อต้นปีเนี่ย สัญญาณแม่นมากเลย Elon Musk โพสทีไรนะ เหรียญบินทุกทีเลยฮะ เพื่อนๆลองไปหาดูวิดีโอคลิปเก่าๆได้ครับ เมื่อต้นปีที่แล้วเนี่ย พวก channel เทรดทั้งหลายเนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆคงเข้าใจนะครับ เนี่ย หลักการทำงานคร่าวๆ สรุปนะครับ ก็คือจะดึงสัญญาณจาก Elon Musk มานะครับ เป็น keyword คำว่า Doge นะครับ เมื่อบอทจับได้ว่ามี keyword ติดมาเนี่ย ก็ทำการเข้าออเดอร์ buy นะครับ ที่ตำแหน่ง Market Price ณตอนนั้นเลย แล้วก็ตั้ง Limit Sell ไว้ที่ 20%นะครับ หรือว่าจุดที่เรา set point ไว้นะครับ ว่าจะเอาเท่าไหร่ เอากำไรเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะตั้ง Limit Sell ไว้ และเมื่อราคาณปัจจุบันเนี่ยวิ่งขึ้นไปถึงราคาที่เราตั้งไว้เนี่ย ที่ price ที่เราตั้งไว้เนี่ย บอทก็จะทำการไม่ใช่บอทนะครับ ตัวเว็บไซต์ Binance ก็ทำการปิดออเดอร์ให้เราอัตโนมัติ และบอทก็จะทำการวน loop เพื่อรอสัญญาณจากทาง Elon Musk อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้คือบอทตัวนี้นะครับที่ผมเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมชอบนะครับ ส่วนตัวอื่นๆนะครับ เดี๋ยวจะเอามาแชร์ให้แบบทุกคนได้ลองทดลองเอามาเล่นกันดูนะครับ ส่วนถ้าใครชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคนที่เป็น สมาชิกหรือว่าเป็น User ที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ส่วนถ้าใครต้องการจะซื้อ Source Code ตัวนี้นะครับ ตัว Twitter เนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาขอซื้อได้นะครับ ผมก็ขายไม่แพงอยู่ที่ 5,000 บาทเช่นเดิมครับ ซึ่งการที่เพื่อนๆได้ Source Code ไปศึกษาเนี่ย มันก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งสำหรับ เป็นจุดเริ่มต้นหนึ่งนะครับสำหรับให้ทุกคนได้ฝึกในการเรียนรู้การเขียนโปรแกรมนะครับ ซึ่งการเขียนโปรแกรมเนี่ยเราสามารถที่จะนำมาไปประยุกต์ในการหารายได้เสริมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ให้บอททำการเทรดให้เรา หรือว่าเราสามารถเอาตัวบอทเนี่ยไปแก้ไขแล้วก็เอาไปขายให้กับคนที่ต้องการที่จะใช้งานนะครับ ไปประยุกต์ใช้อะฮะตาม requirement ของลูกค้าได้นะครับ ประมาณนี้นะฮะ ก็ สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ